หลังจากที่มือที่สามได้สร้างเวรกรรมไว้กับคุณ Wheel of Fortune ออกมายืนยัน นะคะว่า มือที่สามจะได้รับเวรกรรม อย่างแบบกระทันหัน เพราะกงล้อแห่งโชคชะตา มันขึ้นอยู่ที่บุญและกรรมที่เขาทำมา นั่นหมายความว่าสิ่งที่เขาได้ทำได้กลั่นแกล้งคุณในก่อนหน้านี้ ตอนนี้มันถึงเวลาที่เขาจะได้รับเวรรับกรรม อย่างสาสมสาแก่ใจ ชนิดที่แบบว่าไม่มีใครสักคนอยากอยู่เคียงข้างกายของมันเลย เออ มือที่สามจะแพ้ภัยตัวมันเองนะคะ เหตุการณ์ต่อจากนี้มือที่สามจะเจอเรื่องวุ่นวาย หรือว่าปัญหาที่เขาก่อไว้นะ หรือสิ่งที่เขาแกล้งคุณเนี่ยจะถูกเปิดเผยต่อหน้าคนรักของคุณ อย่างไม่คาดฝันเหมือนโชคเข้าข้างคุณมากๆนะคะทำให้คนรักของคุณเนี่ยตัดสินใจจัดการขั้นเด็ดขาดเพื่อจบวงจรนี้นะ เขาจะจัดการยังไงเหรอ Wheel of Fortune ยังให้ความหมายอีกว่า คุณไม่ต้องทำอะไรเลย เพราะเดี๋ยวคนรักของคุณเนี่ย เขาอาจจะไม่ได้แก้แค้นแบบตาต่อตาฟันต่อฟันในทันที แต่เขาจะเริ่มถอยห่างนะคะ แล้วก็มองเห็นธาตุแท้ของมือที่สามแบบชัดเจนขึ้น เออ ให้ได้เห็นธาตุแท้ของของมันน่ะ แล้วมันทำให้คนรักของคุณอึ้ง แล้วก็คิดแล้ว คิดหนักเลย บึ้งมาในสมองในหัวสมองเลยว่า เฮ้ย เออ จริงว่ะ โอ้โห เลวและยำขนาดนี้ ถ้ากับ ถ้ากับฉัน แล้วมันจะทำฉันขนาดไหน โอ้ บึ้งเข้ามาเลย โอ้ มันไม่ได้มีจิตใจดีเหมือนคุณเลย นะ คุณไม่เคยทำอะไรแบบนี้นะ แต่ไอ้นี่มันทำถึงขั้นนี้ เออ เขาก็มีความคิดเนาะ แล้วเขาจะมีการเริ่มถอยห่างจากมือที่สาม มองเห็นธาตุแท้ของของมือที่สามแบบชัดเจนขึ้นเลย ไพ่ใบนี้บอกว่ากงล้อได้หมุนขึ้นแล้ว คนรักของคุณจะเริ่มจัดการชีวิตของตัวเอง เพื่อให้หลุดพ้นจากวงจรแย่ๆนี้ และหันมาปกป้องคุณตามโชคชะตาที่ควรจะเป็นค่ะ เพราะฉะนั้นไพ่บอกว่า คุณไม่ต้องเหนื่อยที่ต้องลงไปแลกอะไรกับมันเลยนะ เพราะ Wheel of Fortune เนี่ยมันยืนยันว่าความยุติธรรมนะคะกำลังมาถึงสิ่งที่ ไม่ดีจะถูกเหวี่ยงออกไปนะ ด้วยพลังงานกงล้อแห่งโชคชะตาเป็นเข็มนาฬิกานะ สิ่งไม่ดีจะจะโดนพัดเวียนออกไปนะ เหมือนเนี่ยเห็นไหม ลายล้อมด้วยสิ่งไม่ดีเห็นไหม เข้าถึงคุณไม่ได้ เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านปกป้องคุ้มครองคุณคุ้มกันคุณนะทำให้สถานการณ์ระหว่างคุณกับคนรักจะหมุนไปในทิศทางที่ดีขึ้น ส่วนมือที่สามจะได้ผลกระทบจากสิ่งที่เขาทำไว้เองโดยที่คุณแทบไม่ต้องออกแรงเลย หน้าที่ของคุณแค่อยู่นิ่งๆ สวยๆ เชิดๆ นะคะ มีความสุขเยอะๆ เออ ใช้ชีวิตแบบมีความสุข ไม่ต้องทำอะไรเลย แล้วปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเวรกรรมนะ แล้วก็คนรักของคุณ ได้ตีตัวออกห่างจากมันเอง โดยที่คุณไม่ต้องไปว่าไปพูดไปสั่งเขาเลยว่า เฮ้ยเขาทำแบบนี้เลิกกับเขานะ อย่าไปยุ่งกับเขา คุณไม่ต้องเลย ปล่อยให้ความคิด พลังงาน กรรม ผลกรรม จากมือที่สามที่มันได้ก่อไว้กับคุณเนี่ย ส่งไปยังสมอง ส่วนลึกของคนรักของคุณ ให้เขาได้คิดเอง เนาะ เพราะว่าถ้าไม่คิดเองทุกอย่างก็จะ เหมือนมาเปล่าๆอ่ะเออเหมือนไม่ได้มาสอนอะไรเลยนะทีนี้เขาต้องคิดเองต้องฉลาดให้เป็นต้องรู้ทันคนให้ได้และต้องจัดการกับปัญหานี้ให้ได้เพราะเราเป็นคนก่อขึ้นมาเอง ส่วนคุณไม่ต้องทำอะไรเลยอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวไม่ต้องไปด่าไปสาปไปแช่งไม่ต้องทำอะไร รอดูเวรกรรม เวรกรรมทางด้านกฎหมายอันนี้สำคัญมากเขาจะรับเวรกรรมทางด้านกฎหมายแม่หมอบอกไปแล้วนะต่อจากคลิปเมื่อกี้เลยนะคะ แล้วเวรกรรมด้านที่สอง จากคนรักของคุณ อืม ทำอะไรก็ได้แบบนั้น ไม่เกินจริงเออทำดีก็ได้ดีทำชั่วก็ได้ชั่วนะคะความหมายตรงตัวแค่นั้นเลยนะส่วนตัวคุณเองเนี่ยไพ่สเต็งออกมายืนยันนะคะว่า คุณจะได้รับการปกป้องเพราะว่าสิงโตเนี่ยเป็นสิงโตที่ตัวใหญ่มากแต่เขาเชื่อฟังผู้หญิงตัวเล็กผู้หญิงตัวเล็กเนี่ย ก็คือคุณนะ คุณพูดกับเขาด้วยเหตุและผลบอกเขาด้วยเหตุผลเหมือนที่ที่ไพ่บอกเนาะแบบนี้พอเขารับรู้เนี่ย เขาเขาจะเข้าใจคุณในความเป็นคุณเห็นอกเห็นใจคุณ แล้วแล้วด้วยสัญชาตญาณความเป็นสิงโตอ่ะ หักหน้าไม่ว่า เออ เสียหน้าไม่ว่าแต่อย่ามาหักหน้าเขาละกัน อย่ามาทำร้ายคนที่เขารักเออ สัญชาตญาณของความเป็นสิงโตเขาจะออกมาปกป้องเจ้าของของเขานะเขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อปกป้องคุณนะ แล้วสัญลักษณ์เนี่ยคือความฉลาดความมีเหตุมีผลความอ่อนโยนต่อคนรักของคุณนะ ทำให้คนรักของคุณเนี่ยค่อนข้างที่แบบว่าชี้นกเป็นนกคุณชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้เลยเขาค่อนข้างจะเชื่อฟังคุณนะโดยที่คุณไม่ต้องออกคำสั่งอะไรเลยแล้วเขาจะกลับมาแก้ไขทุกอย่างให้ถูกต้อง ตามที่มันควรจะเป็นมานานแล้วนะคะไพ่นี่คือไพ่ตัวแทนของคนรักเก่าจะกลับมาเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยไม่จบแน่นอนแล้วคุณไม่ต้องทำอะไรเลยในความสัมพันธ์นี้การกลับมาครั้งนี้เขาจะตั้งใจทำนะคะทำให้มันออกมาดีที่สุดแล้วนี่คือเรื่องของกฎหมายนะสำหรับแม่หมอกฎหมายพิพากษา ชั้นศาลนะ คนที่ทำไม่ดีกับคุณสุดท้ายก็ต้องจบด้วยกฎหมายค่ะ เพราะไม่มีใครหนีเวรกรรมที่ตัวเองก่อไว้กับคนอื่นได้ค่ะ และนี่คือคำทำนายของทุกคนนะคะ ที่ผ่านมาถึงคลิปนี้ เรารู้สึกว่าตรงไหมตรงกี่เปอร์เซ็นต์นะ เรากำลังเจอเรื่องราวเหล่านี้กี่ข้อ เป็นเหมือนที่ไพ่บอกกี่ข้อบ้าง ก็สามารถรับประสบการณ์ผ่านใต้คอมเมนต์แม่หมอเยอะๆ กดไลค์กดแชร์เยอะๆ หรือว่าเราต้องการให้น้ำชา กาแฟ กำลังใจกับแม่หมอ ก็สามารถให้กำลังใจกับแม่หมอผ่านบัญชีนี้ได้เลย ค่ายาค่าน้ำชากาแฟต้องเข้าเยอะๆนะ แม่หมออยากได้กำลังใจจากเรานะคะ เยอะๆนะ ให้กำลังใจแม่หมอเยอะๆ แล้วเงินส่วนหนึ่งนะคะ แม่หมอจะนำไปสร้างปู่องค์ดำกับแม่ย่ามณีจันทนาคราชพญานาคสีขาวพญานาคสีดำในสำนักของแม่หมอเองค่ะ แม่หมอจะทำให้ดีที่สุดทำให้สวยที่สุด เพราะว่าแม่หมอตั้งใจจะสร้างศาลปู่องค์ดำในสำนักของแม่หมอค่ะ ตั้งใจทำแล้วต้องทำให้สำเร็จ แม่หมอจะไม่ล้มเลิกความตั้งใจจนกว่าจะทำมันสำเร็จนะ หรือว่าเราจะจ้างแม่หมอไปรำถวายไปรำแก้บน เราลองขอท่านดูนะ เราได้สิ่งนั้นสิ่งนี้แล้วเราจะจ้างแม่หมอไปรำถวาย เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านชอบนางรำมาก มีเอ่อเพื่อนๆหลายคนนะ <coughs> หลังจากที่เขาโอนเงินมาทำบุญเนี่ย ลูกดวงเชื่อไหมว่า เขาถูกหวยกันเพียบเลย แล้วก็มีใครหลายคนนะ หลังจากที่โอนเงินมาทำบุญเนี่ย เขาได้พรนั้นตามที่เขาขอ นี่คือรีวิวจริงจากลูกศิษย์ค่ะ ท่านศักดิ์สิทธิ์มาก ท่านรู้ด้วยว่าแม่หมอจะสร้างท่าน แล้วพวกเราก็กำลังจะช่วยกันสร้างท่าน ท่านเลยให้พรตามที่เราขอทุกประการ นี่คือความศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ทำอะไรทำทำให้จริงนะ และสายยานพญานาคชอบคนที่รักษาสัจจะวาจานะ เหมือนที่แม่หมอลั่นวาจาแล้วว่าต้องสร้าง ยังไงต้องสร้างเนาะ เป็นทั้งหมอดู เป็นทั้งนางรำทำทุกทางเนาะ เพื่อให้สร้างท่านให้เสร็จที่เสร็จได้เร็วที่สุดตามสัจจะวาจานะ ใครก็สามารถที่จะร่วมนะกันสร้างกับแม่หมอได้เลย หรือว่าจ้างแม่หมอไปรำถวายเยอะๆนะ จะดีมาก แม่หมอจะได้มีเงินเร็วมากขึ้นเนาะ ใครสนใจอยากจ้างแม่หมอไปรำถวายก็ติดต่อทางบ้านเขียวได้เลยค่ะ